มูลนิธิราชประชานุเคราะห์มอบเงินสงเคราะห์พระราชทานช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยฟ้าผ่าในจังหวัดพะเยา วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ห้องโถงชั้นหนึ่งศาลากลางจังหวัดพะเยาหลังเก่า นายโชคดีอมรวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ประจำจังหวัดพะเยาเป็นประธานมอบเงินสงเคราะห์พระราชทานช่วยเหลือครอบครัวผู้ประสบภัยฟ้าผ่าที่เสียชีวิต ในนามของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ให้กับนางจันสมศรีภรรยาของนายรังปัญญาเผื่อ ที่ประสบภัยฟ้าผ่าและเสียชีวิตในพื้นที่อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยาโดยมีนางประภากรอมรวัฒน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา นายเทวาปัญญาบุญปลัดจังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด หัวหน้าส่วนราชการร่วมในพิธี หลังจากที่อำเภอดอกคำใต้ได้รายงานและขอความช่วยเหลือมายังจังหวัดพะเยา กรณีราษฎรเสียชีวิตจากภัยฟ้าผ่านายรังปัญญาเผื่อ อายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สองร้อยสิบ หมู่ สิบ ตำบลป่าซาง อำเภอดอกคำใต้จังหวัดพะเยา โดยเหตุเกิดเมื่อวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาที ณ บริเวณทุ่งนาในพื้นที่หมู่ที่ สิบ ตำบลป่าซาง อำเภอดอกคำใต้ โดยทางพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยา ในฐานะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายสังคมสงเคราะห์มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ประจำจังหวัด ได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เยี่ยมบ้านเพื่อตรวจสภาพข้อเท็จจริงครอบครัวผู้ประสบภัยและได้พิจารณาเห็นว่า ครอบครัวผู้ประสบภัยดังกล่าวสมควรได้รับความช่วยเหลือตามประกาศมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ ในพระบรมราชูปถัมภ์หลักเกณฑ์การพิจารณาจ่ายเงินสำรองจ่ายจังหวัด ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีต่างๆพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และตามระเบียบกระทรวงการคลังว่าด้วยเงินทดลองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินจึงได้ใช้เงินสำรองจ่ายของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ที่มีอยู่ทางจังหวัด ในจำนวน สองแสน บาทซึ่งอยู่ในการดูแลของสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพะเยาให้การช่วยเหลือเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระและบรรเทาความเดือดร้อนครอบครัวผู้ประสบภัยประกอบด้วยเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้เสียชีวิตจำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทเงินสงเคราะห์กรณีผู้ประสบภัยที่เสียชีวิตเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือเป็นผู้หารายได้เลี้ยงครอบครัวจำนวน สองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น ห้าหมื่นเก้าพันสี่ร้อย บาท ธีรศักดิ์คล้ายดวงภาพข่าวอภิชาติปิงเมืองทีมข่าวอสมทพะเยารายงาน